เหนือกว่าแซลมอน นักโภชนาการแนะ 5 อาหารโอเมก้าสูงนะครับพลิกการกินอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ จากผู้ก่อตั้งบริษัทระดับโลกนะครับ หมอแนะนำช่วยปกป้องมะเร็งลำไส้ ป้องกันมะเร็ง คนไทยรู้จักดี แถมปลูกกันหลายบ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับป่า เรื่องราวเนื้อข่าวย่อนะครับ นักโภชนาการแนะ 5 อาหารที่มีโอเมก้า 3 สูงกว่าปลาแซลมอน และราคาถูกกว่านะครับ 1 ครับปลาทูแมคเคอเรลนะครับ มีโอเมก้า 3 สูงถึง 5,130 มก.ต่อ 100 กรัมนะครับ และ 2 ครับปลาแฮริ่งนะครับ มีทั้ง EPA นะครับ และ DHA รวม 2,150 มก.ต่อ 100 กรัมนะครับ และ 3 ครับวอลนัทนะครับ แหล่งโอเมก้า 3 จากพืชนะครับ ประมาณ 2,500 มก.ต่อหน่วยบริโภคครับ 4 ครับ เม็ดเจียนะครับ มีโอเมก้า 3 สูงถึง 5,000 มก.ต่อ 28 กรัมนะครับ และ 5 ครับ เมล็ดกัญชงครับ ALA นะครับ ประมาณ 2,000 มก.ต่อ 30 กรัมครับ พร้อมโปรตีนและธาตุอาหารอื่นๆนะครับ เพราะนี้ครับเป็นราคาที่ดีและตัวเลือกที่ย่อมเยาหาได้ในไทยอีกด้วยนะครับ